จอย ริลณี สาวโสดหมื่นล้านตอบคำถามให้หายคาใจ ทำไมไม่แต่งงานมีครอบครัว จอย ริลณี ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดหมื่นล้าน ขวัญใจของผู้หญิงยุคใหม่หลายๆคนสำหรับนักแสดงสาว จอย ริลณีที่ตอนปีแล้ว แต่ก็มักจะถูกดึงถามถึงเรื่องความโสด หรือว่าทำไมยังไม่แต่งงานมีครอบครัวสักที ล่าสุดทางด้านจอย ริลณีก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการตีท้ายครัว โดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่า แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ จอยไม่รู้สึกว่ามันจะต้องเดือดร้อนหรือต้องมีคู่ คือสมัยก่อนคนอาจจะรู้สึกว่าคนเราจะต้องมีครอบครัวเนอะ สมัยโบราณต้องแต่งงานและมีครอบครัว แต่จอยคิดว่าสมัยนี้มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดเรา happy แบบไหนมันก็ happy แบบนั้น เพราะจอยว่าคนมีครอบครัวคนมีลูก หรือว่าการอยู่คนเดียวมันมีความทุกข์และความสุขมันแตกต่างกัน คือถ้าเรามีลูกมันก็ต้องกังวลเรื่องลูก คือต้องเสียสละที่จะต้องดูแลเขาให้ดี จอยเลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นที่พร้อมจะเสียสละ แต่จอย ริลณีนี้ก็ยังจะมีรูปร่างที่สวยแล้วก็สาวตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกมีครอบครัวนะคะ คนที่แต่งงานมีลูกแล้วถ้าไม่ดูแลร่างกายก็อาจจะแก่ไวกว่าเดิมนะคะ แต่บางคนก็ดูแลแล้วก็สาวกว่าคนสาวๆอีกนะคะ คือการมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็ความพร้อมทางด้านจิตใจร่างกายแล้วก็ฐานะต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคนมีครอบครัวแต่งงานไปแล้วจะมีความสุขเสมอไปนะ ขนาดภรรยาสาวสวยนี่ต้องมีการหย่าร้างหลายๆเกิดขึ้นระดับนางเอกเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือความสวยความหล่อไม่ใช่จะรั้งจิตใจของคนที่มีครอบครัว โดยเฉพาะมีลูกแล้วก็ไม่สามารถรั้งจิตใจกันได้นะ ต้องขออนุญาตเอ่ยถึงคุณแอฟทักษอรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คุณเป้ยปานวาด ทั้งสวยทั้งเก่ง มีลูกน่ารักนะ ทั้งสามีทั้งตัวเขาก็หล่อสวย ฐานะการเงินก็ดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งสองครอบครัวก็ต้องหย่าร้างและมีอีกหลายๆครอบครัวด้วยเช่นกันนะ มันไม่ perfect ว่าครอบครัวจะมีความสุข และก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่ามีลูกแล้วจะเป็นคนโบราณชอบพูดว่าโซ่ทองคล้องใจอะไรเงี้ย สมัยนี้ยิ่งเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ